วันนี้เรามาทำแกงเลียงกะทิสดกันนะคะ แกงเลียงกะทิสด ผักสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ ถ้าเราจะทำเจก็เราก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ใส่ปลานะคะ จะเป็นเจได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่กะปินะ เราใส่กะปิของเจเลยนะคะ วันนี้เราจะทำแกงเลียงเนื้อหมูนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ ส่วนของน้ำพริกนะคะ มีกะปิดี 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย 2 ช้อนชานะคะพริกไทยเม็ดนะ หอมแดงเศษ1ส่วน4ถ้วยนะคะ กุ้งแห้งป่นครึ่งถ้วยนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะพริกชี้ฟ้า 5 เม็ดนะ เราจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจเลยนะคะทำได้เลย แล้วมาดูส่วนของเครื่องแกง เนื้อหมูหั่นชิ้นเล็กนี่200 กรัมนะคะ หางกะทิ3ถ้วยนะคะ หัวกะทิ1ถ้วยนะคะ ใบตำลึง1กำมือนะคะ ใบตำลึง1กำมือ หัวกะทิ1ถ้วย ใบตำลึง1กำมือนะคะ บวบอ่อน1ถ้วยนะคะ ใบแมงลัก1กำมือนะ ใบแมงลักนี่หัวใจหลักของแกงเลียงเลยนะคะ ฟักอ่อนนะคะ1กำมือฟักนี่เป็นฤทธิ์เย็นนะทานดีที่สุดเลย ถั่วฝักยาวหั่นท่อน1ถ้วยนะคะ ฟักทองนี่ก็หัวใจหลักของแกงเลียงเลยนะ1ถ้วย ใบหม่อนทำให้น้ำซุปหวานหอมนะคะ แทนผงชูรส3ใบนะคะ กระชาย2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาดี2ช้อนโต๊ะ ขั้นแรกเลยเราไปตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะตำเครื่องแกงแล้วช่วงเราตำเครื่องแกงนี่เราเอาหางกะทิไปตั้งไฟให้ร้อนเลยนะเพื่อความรวดเร็ว ไทยก่อนเลยนะคะ เราตำพริกไทยให้ละเอียดเลยนะ เครื่องแกงเรานะคะจะมีพริกไทยเม็ดนี่เราตำพริกไทยก่อนเพื่อนเลยนะ เทคนิคคือจะพริกไทยจะได้ละเอียดก่อนนะคะ เขาจะได้เข้าเครื่องไปกับอย่างอื่นนะคะ กุ้งแห้งนะคะ ตำกุ้งแห้งให้ละเอียดเลยนะคะ เทคนิคทำน้ำซุปให้อร่อยนะคะ แกงเลียงต้องขาดไม่ได้เลยนะ กุ้งแห้งเนี่ยน้ำพริกกะปิก็เหมือนกันนะคะ เทคนิคทำให้อร่อย หัวหอมนี่นะคะ เราจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้เพราะหัวหอมนี่ทำให้น้ำซุปหวานหอมนะ หัวหอมกับกะปิพร้อมกันเลยค่ะ พริกนะคะ เราตำเครื่องแกงตัวนี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราไปละลายในหางกะทิกันเลยนะคะ ตั้งไฟให้เดือด นี่นะคะ แค่เครื่องแกงก็หอมแล้ว หอมนี่เราล้างน้ำให้สะอาด หั่นไม้เรียบร้อยนะคะ บางทีมีเชื้อราที่หอมบ้างเราไม่รู้นะ เราปอกแล้วล้างให้สะอาดเลยนะคะ แช่น้ำไว้ได้ยิ่งดี เทคนิคการปอกหอมไม่ให้เข้าตาเราอะ ให้ตัดหัวตัดท้ายแล้วแช่น้ำนะคะ แล้วมาปอก หอมจะไม่เข้าตานะ แล้วก็เทคนิคการตำแกงเลียงก็ส่วนมากจะคะโละคะเละคะโละคะเละนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ให้เคี้ยวแล้วให้โดนได้ยิ่งดีนะคะ พริกก็เหมือนกันนะคะ คะโละคะเละคะโละคะเละนะคะ อ้าว เราไปใส่หม้อกันเลยนะคะ พอน้ำกะทิเราเดือดนะ เราใส่ใบหม่อนลงไปนะคะ กระชายและพริกที่เราตำนะคะ ละลายแล้วตั้งสักพักหนึ่งเพื่อให้เครื่องแกงของเราสุกนะ แล้วเราถึงจะใส่อย่างอื่นต่อนะคะ นี่คือเทคนิคทำให้แกงเลียงอร่อยนะคะ กระชายเพื่อออกมาเพื่อดับคาวนะคะ ใบหม่อนก็ออกมาเพื่อทำน้ำซุปให้อร่อยนะคะ พอเครื่องแกงสุกเราใส่หมูลงไปเลยนะคะ แล้วทิ้งไว้ให้หมูสุก ยังไม่ต้องคนอะไรนะคะ หมูสุกแล้วเราถึงจะใส่ฟักทองนะคะ ฟักทองตาม เพราะฟักทองสุกยาก ฟักทองสุกยาก เราต้องใส่ก่อนอย่างอื่น ให้ฟักทองสุกเราถึงจะใส่ผักตัวอื่นนะคะ พอหมูสุกแล้วเราใส่ฟักทองลงไปเคี่ยวเลยนะคะ เคี่ยวให้ฟักทองสุกเราถึงจะตามด้วยอย่างอื่นนะคะ แต่ช่วงนี้จะเห็นน้ำน้อย เรายังมีหัวกะทินะคะ ใส่ทีหลังนะคะ เราใส่ผักอื่นๆอะไรให้สุกแล้วเติมหัวกะทิ เติมใบแมงลักนะคะ แค่กะทิส่วนข้างหลังบูด เดือดปุดๆก็ใช้ได้นะคะ เทคนิคการทำแกงเลียงให้อร่อยนะคะ เรารอ ช่วงนี้เรารอฟักทองให้สุกนะ พอฟักทองสุกเราก็เติมผักอื่นๆลงไปเลยนะคะ แล้วรอผักอื่นๆสุก เราเติมหัวกะทินะคะ เติมหัวกะทิเสร็จเราชิมรสชาตินะคะ แล้วเติมตำลึงละท้ายสุดนะ เรารอผักสุกก่อนนะคะ พอถึงขั้นสุดท้ายแล้วเราเติมหางกะทิและผักตำลึง ลงไปเลยนะคะ ใบแมงลักลงไปเลยนะ เราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เราชิมรสชาติเติมน้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะน่าทานมากๆเลย พืชผักสมุนไพรนะคะ แกงสมุนไพรนะคะอันนี้ เขาเรียกอาหารเป็นยานะคะ สมุนไพรพวกนี้จะเป็นยารักษาโรคในทางเดินอาหารให้เรานะ ค่ะ เราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ สุกแล้ว รสชาติพอดีเป๊ะตาม สัดส่วนที่มีไว้เลยนะคะทำตามนี้เลย
เสร็จแล้วนะคะ แกงเลียงของเรา หน้าตาสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ หอมน่าทานมากๆเลยนะคะ เป็นแกง เจได้เลยนะคะถ้าเราไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่กะปิ ผักทุกอย่างเป็นเจได้เลย เราก็เปลี่ยนแปลงมาเป็น ส่วนที่เป็นกะปิเจได้นะคะ เป็นอาหารเจได้เลย อาหารเพื่อสุขภาพ อย่างฟักเนี่ยมีเป็นฤทธิ์เย็นนะ เป็นฤทธิ์เย็นรักษาโรค ผักทุกตัวรักษาโรคให้เรานะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อร่อยมากๆเลย ตามสูตรที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกอย่างเป๊ะเลยทำตามนี้ตั้งตวงได้เลยนะคะ ออกมาอร่อยมากเลยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ